ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนสมบูรณ์มุกสองปัจจัยครับพี่น้อง
กลัวอุ้มไก่ผักเลยวะ
โทรไปหา
เพราะคนก็เพิ่นหน้าเลยนะ
ว่าสินำน้องมวยเพราะว่า
เรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องดำ
เปลี่ยนใหม่อีกแล้วเคนน่ะ
แมน
นี่เปลี่ยนปานเสือ
แต่ น้องดำจ้า
กินปลาหมึกนำกันเด้อพี่น้อง
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอบคุณนะเด้อคุณแม่เด้อ ตำหุ่งแซ่บเลย
ขาดนะขาดบังเล่นนะ
เรียกว่าไปอยากสวมมาได้เลย
เอ้ยมึงอันมึงใส่โปรโมทอันนั้นแหละ เครื่องบินแหละ
ใช่แล้ว
มึงใส่เป็นเยอะ
แมน
กูเลยเจียวดิ
เดี๋ยว
กูอยากโทรศัพท์มึงฟรีเราจ่อยเอ้ย
ก็ลงแห้ง
ไปมาเลย
เฮ้ยลูกสาวมาตามเสี่ยว ลูกสาวมึงเฮ้ยเสี่ยวเสี่ยว
มาแล้ว
ลงมาแล้ว
มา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 
ลงมาลงมา
มา
เจ้ามันมา กูอยากมาถือกับปั้นมันอยู่เลยเสี่ยวเอ้ยมัน
เต็มบ้าน
ไอ้ฮะ
ผมมาส่งก็มาเลย
ไป
มาพี่ลูกอ่ะ
ถูกไหม ประจำมันหาย
มาสิมา
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว เจ็บ
ปาเต้ขึ้นมาขึ้นมา
มาลูกมาพี่
กูยังมันขับกูได้กู
ขึ้นแล้ว
ไปลูก ขึ้นมาเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็วมัน
แล้วคุณ
แม่จอยถ่ายคลิปเป็นคนที่มาเร็วเร็ว
ไม่จอยถ่ายคลิปบ่มา อีลาบุอยู่บ่อีลาไม่ได้เล่นบ่
เร็วเร็ว เห็นปะ ก็เมื่อกับแม่เจ้าเลย
ลูกสาวก็มาพี่น้องจ้า สาวกินข้ามจ้า
ลูกบัวกับ ลูกบัวใหญ่
ลูกพ่อใหญ่จ้าพี่น้อง
เนี่ยไปเหลื่อมมากข้างหลัง
โท
เอาไปเลยไปเลย ขวานมึง
กินช่างกับบ่เรือว่าซั่น
สวัสดีป้าลุง
แล้วจะไปปลาลุงแล้วแล้ว
มาเถอะ
ที่ป้าลุง
ได้ขอปลาหมึกอันถาดนี่แน่เฮ้ย
หนุ่มๆเห็นเลย
กินเชื้อได้จ้ะบ้านนี้
ดำกับบัวอี
อ้าว
ปลาพ่อเกี่ยว
แจ็คสิมันย่างเราเลิกทำแบบนี้นะ
ร้ายปะนี่บ่
กินได้ไหมลูก
เออคือคน
ฝนถล่มแล้ว
เฮ้ยขอถามสองหนุ่มก่อนเฮ้ย ง่วงที่โตอยู่แต่ตอนนี้
อืม
มันอยู่ข้อ
ฮะ
มาอยู่เขา
เพื่อนบ่
ดูอากาศพี่น้องแท้ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง
เรื่องมันได้เลยไหล
ป้าพี่น้องแท้ทงไห้ทงหน้าเนาะ
ห่วยดิ
เออ
อยากตำหุ่ง
ไปจ้าจุ๊บไปจุ๊บหน้าเหรอเนี่ยคล้อง
เออตูขนาดตู อยากตำหุ่งนี่กูเห็นแล้วว่ะ
มากินเลยจ่อยฟังแม่
อีแล้ว น้องด
เรากินไหมร้อย
ำไม่ร้อย
ท
ครับ
เองว่าบางคนนี่หิวเขาเองว่ามัน พอลูกใหม่ยังหิวเขาอยู่
ลูกใหม่วะ
ทำหุงเสร็จไปดิมึงนะ
เพราะว่าเขาคือป้าไม้พี่น้อง
เอาอีกแล้วกู
บัดผู้บ่าวนางสโลนนี่พาวา
ไม่เอาจ้า มาเอาพี่น้อย มนุษย์นะมาเอาอาตุพัวครับนะ
มันสตาร์ตกแล้วแบบอันพวกเขาคือเป่าไม้เนี่ย
มือเสือมันสิ
เฮ้ย อันนี้เนี่ย18
อันนี้
อันนี้10 15
อืม
อ่อน
เชิญ
อันนี้เศร้าเก้าพี่น้องเอ้ย
สักกะ
เจ้าผู้ใด
ว่ากะเอาพอกินข้ามไปเนาะ
สู้สามคนสุดหัวเจ้บ่ได้พี่น้อง
มึงสังเกต
แม่เต่าคนหล่อจ้า
จอยมึงสังเกตหน้าลูกสาวมึง ว่ามึงจะว่า
ล้อสิให้แม่ตีร้อยฮะ พอกินข้าม
มาแห้งแซงทางโค้ง
เจอคำว่าพอก็ไม่จ่อย
พอกินข้ามฮะให้แม่บ่ฮะ
นั่งมัน
อ้าวมือนะหอมแก้มมือนะเบียดเบียดทางใส่มือนะ
บ่นั่งมาหาน่ะบ่เห็นแม่นะเฮือนนั่งก็เลยอารมณ์บ่ดี
แม่นบอบแต่อยู่วัดพุ่นนะเออ เอามีลงวัดพุ่นนะเออให้แม่นะ ชาวเคียงข้างสปาริปาลุงเอาไว้
แม่ไปใส่ไก่บ่ได้ แม่ไปใส่ไก่บ่ได้ดอกเนี่ยเนาะ
อืม
ได้
ป้าปัญญากันแล้วเติมนะ
อ่านแม่ตู้บอกไปเที่ยงไป
มีคนบอกนะ มีคนว่า
ป้าประเทศปะทว่างคืนนี้เพิ่นจะห้องเที่ยงปะทว่าง
อืม
เฮ้ยถ้าแดงมึงอิ่มแล้วน่ะพักงามดี
กูอิ่มวะ
เอาไว้สิ
ที่ตำหุงเฮ้ยห่อตำหุงโอ้ย
ครับ
เฮ้ยมันสวยเพื่อรักเลยจนได้แต่ ทำมันห่อ
ไปมันซ่ารถค่ารถใหญ่ค่า
เฮ้ยก้านเดียวเฮีย
อืม
เบิร์ด
มันมาแตกนะเว้ย
ที่ข่าวว่าแซ่เขาไปเบิ่งไม้มันแตกนี่ เจอละกะ ขีดมันกิน
กินข้าวบ่แซ่บบ่เทมันกินผยาแล้วสิบัดนี้
เออ
กินมาอิ่มห้ามตา เมื่อน่ะก็นอนโลด บอกเมียว่าว่ามันนี่คนเมื่อเด้อเฮ้ยเอ้ยก็ไปบนมือ
เซ่บ้างห้อย
เบื่อทาเกลือกันเลย
บอกเมียเฮ้ยเอ๊ะไปหาซาจ่อยเฮ้ย
ถือยังไง
เดี๋ยวรูปแล้วมีแต่ผู้บ่าวผู้เขาบ่เฮ้ยเดียว
เฮ้ยเอ๊ะไปหา ซาจ่อยจักรวาลใส่ เนาะ นี่ว่าควร
แต่ ก็เกลือคือหวานเนาะแค่นั้นน่ะ
ไปเท่าไหร่
โพดโพดเลยนะเฮ้ยทางนั้นน่ะ
อากาศเย็นๆไปหน่อย
เพราะฉะนั้นอารมณ์ตุ่มตำถั่วหมูแซ่บเลย มีแต่ผู้บ่าวละเบิดเลย
ผัวโสดเนาะ
เจ้าหน่อยเรือมากเจ้าหน่อยเรือมากเลย
เคยย่นไว้ได้หรือ
เริ่มข้างย่านไปแล้ว
จะนอนแล้วว่าจะนอนว่ามันบ่แม่นกินนะเฮ้ย
สีแตก
ว่ายเอาหนัก
ผู้ยันนั้นผู้ยันนั้นพันแม่
ข้าวครีมข้าวสปาปลาลู
นี่นะ
เปิดพัดลมอยู่วะ
คือว่า
หนาวแห้งวะ
ก็บังลมเย็นจนหนาว
คือแต่หมูมันทองว่า
หูแสบผู้บ่เบิดตำหู
บ่แซ่บน้ำปลาแดกพี่น้อง
เราจะอยาก
บ่แม่นบ่แม่นแช่น้ำเป็นนัวเองติเฮ้ย
ท้องใส่อยู่
มันไปนวดน่ะกินอยู่บ่
เฮ้ยอันเอาอัน ข้าวปุ้นโตนเนาะให้แสบ
เอ็งว่าเธอใส่เป็นนัวนี่
แม่นๆจ้า
นี่ประมาณ4บ่วง
เป็นโนเจดับเนาะแซ่บแซ่บกับปลาแดกพี่น้อง
ได้เท่าไหร่
แซ่บเจกับเราจ้า
เจอกันเราไปมื้อนี้ค่ะเอาโลโก้มาให้เด้อ
เริ่มเว้ย
ยานางกูยังบ่ได้
เบิ่งด้วย
หากันเจ็ด
ไปเห็นแมง
แล้วสปาริปาลู
ไปเห็นแมงขับมา
พูดนะลงไปเด้อ ครับไป
เก็บเลยเฮ้ยเองเจ้าไหน
หมอหมอ
เดี๋ยวมา
เป็นจังใด
ไปเขาตั้งมันสิหันออกอยู่เนี่ย สิไล่ออกอยู่
บ่อ๋อเอง
ตาหลุดได้
แม่น
ยังคือลงมาใหม่บ่ปะแดก
ฮะเออถือลงมาใหม่ ไปตบใหม่จะมาให้เสี่ยวใหม่
ขอบใจเด้อเจ้เอ้ยสำหรับประเดก
แม่นปลาแดกแซ่บปลาลาดนัว
ปลาแดกใส่ปลาร้านัวเป็นนัวด้วยสะ
มื้อเว้นนี่ก็แม่นน้องแท่นเอาอัน
มาลูกกระซ้ำ
ข้าวเปียกลงมาคือเดี๋ยวเราโอ้ยเจ้เอ้ยคือบ่ผากอย่างอื่นเนาะให้
หางาน
บ้านจะกินข้าวเปียก
อ้าวเขาต้มข้าวเปียกมื้อนี่หมอบ่ไงเด้ ลงวัด
เรื่อย
เพิ่นบ่ได้กิน
เฮ้ยเท่น เบิดบ่
นั่นเลย
เบิดนี่ ถามว่ามึงเบิดทุกอย่างบ่นะ
เออคือกุ้งห่อบัดกีโตค่ะ
เพิ่งมากินดิ
ลูกร้านอิ่มกับพอใจแล้ว
เอ้า ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกร้านอิ่มกับพอใจแล้วกินหัวมันก็ได้
สวัสดีพี่น้อง สาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
กินชาจ่อยชาจ่อยกินมึง
ป้า
เมียบ่อยู่พี่น้อง
สมวย
ตอนนี้เนี่ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
สมวยบ่อยู่บ่าววีอัดได้ดิต้องให้สายาว่าผู้บ่าววีอัด
แม่นเมื่อวานนี่เขาบอก
อ้าวเขาว่าวันนั้นเมื่อวาน เขาว่านั่นได้
เขาสิเอากระซ้ำไปแลกยังสิบ่
แม่น FC เพิ่นถามมาอ้าว คือเวียแต่ว่าสิเอาคันซ้ำผู้เอาคันซ้ำไปหาเก็บเงินน่ะนะ
<laughs>
บอกเขาเลยตกใจจังเลย
ตกยังก็ดีแต่ว่า
จำว่าขายขึ้น500พี่น้อง
ต่อรองกันเรียบร้อยว่าซั่น
ตอนละราคาจ้า
ขึ้นละหารเลย
ระวังเด้อพี่น้องโปรเจกต์ของเรามาเห็นมันเอาอีกแล้ว
เออนะ
ไปบ้านเจ๊กับเราบ่ได้พี่น้องเอ้ยสจ
แม่นวะ
ขอโทษเด้อเด้อผมใกล้นี่เด้อ
อย่าง จอยไปยัง เว้ย
บ่ แม่น้องเทนว่าได้กินกุ้งตัวเนี้ย <laughs> กุ้งเนาะมันลายมันแบบว่า
ความตัวน้อยก็มี
แม่น
ใหญ่ครับกัน
ต้องไปโทษไหมคะเอา
ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับเซมลาพาจากและซองสะจ่อยเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง